สมุนไพร ต้นพญาไร้ใบ ต้นพญาไร้ใบจัดเป็นพรรณไม้เถาที่ไม่มีใบ มีกิ่งก้านเป็นข้อข้อ ข้อต้นเป็นสีเขียว แต่ละข้อมีความยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร ทุกส่วนของลำต้นจะมีน้ำยางสีขาว ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด พรรณไม้ชนิดนี้มักจะขึ้นตามป่าราบทั่วไป และขึ้นตามหินปูน ดอกพญาไร้ใบ จะออกดอกเป็นกระจุก ดอกเป็นสีขาวอมสีเขียว โดยจะออกดอก ตรงข้อ และตรงปลายกิ่ง ดอกมีกลีบดอก5กลีบ จะติดกันอยู่บริเวณโคนกลีบ ลักษณะของกลีบดอกเป็นรูปไข่ หรือรูปขอบขนาน ปลายกลีบมน เมื่อดอกบานเต็มที่จะมีขนาดกว้างประมาณ 2 เซนติเมตร ส่วนกลีบรองดอกมีแฉก 5 แฉก มีขนาดเล็ก ฝักของพญาไร้ใบ ออกดอกเป็นฝัก โดยฝักนั้นจะมีความยาวประมาณ 10-12 เซนติเมตร ปลายฝักเรียวแหลมและตรง ภายในฝัก มีเมล็ดลักษณะเป็นรูปไข่แบน มีความยาวประมาณ 4-5 มิลลิเมตร สำหรับสรรพคุณของ พญาไร้ใบ รากมีรสหวาน มันเล็กน้อย ใช้กินเป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงปอด และ บำรุงตับ ลำต้นแห้งใช้ทำเป็นยา ทำให้อาเจียน ทั้งต้นใช้เป็นยาขม ยาเย็น และยาขับน้ำเหลืองเสีย สำหรับประโยชน์ของพญาไร้ใบ พญาไร้ใบใช้ปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปได้อีกด้วยนะครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย